ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหม
เสียงป้วงเวียงเขียวหอยยาไฮวูซี ไฮซีวีเป่า
เดี๋ยว
จีน
ฮ่าฮ่าฟังดิมึงฟังดิ
เขาเรียกอะไรเปา
ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไร
เราถึงเรียกเขาติงต้องไม่ได้เพราะอะไร
เขาคนดีอ่ะใครปัญญาอ่อนยกมือขึ้น
กูไม่ไป
นี่
กูไม่ไป
เขาไม่ไปโรงพยาบาลใครปีหมายกมือขึ้น
ที่กูพูด
นะ
มันจะบอกว่ามัน
คนใบ้มันพูดยังไง
แล้วคุณแม่เบียวสายันหลังบ้าน มีไหมแล้วเขาเนี่ยรู้ไหมครับว่าเงินเนี่ยใช้ยังไงซื้ออะไรทอนเท่าไหร่นี่คือแบงค์อะไรครับแบงค์อะไร
นี่แบงค์อะไรลูกพูดดังๆ
เป็น50
แบงค์
แบงค์นี่ไง
นี่เห็นไหมเป๊ะ
50
คุณได้กำไรแล้ว
เลย
สบายแล้ว
50 แน่แล้วสมมติเขาได้รางวัลมาเท่านี้นี่คือแบงค์อะไรครับ
แบงค์อะไรลูก
เป็น200
แบงค์
แบงค์ 200แล้วเขาฝากคุณไว้
นี่ รางวัลเยอะ
200ผมก็อยู่ที่ผม200
ครับคุณก็ได้กำไรเท่าไหร่ 800เฮ้ยเราไปหาคนอย่างนี้มาเลี้ยงเนี่ยไหม
800
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กระแสวันนี้นะครับกับเรื่องราวที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวครับกับเรื่องราวของคุณนักร้อง ไม่ใช่นักร้องชื่อดังนะครับเป็นนักร้องเรียนนะครับทุกเรื่องราวต่างๆต้องให้คนนี้เลยคุณสังสุวรรณครับวันนี้ร้องเรียนจนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งขณะมาให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับก็มีบุรุษหนุ่มคนหนึ่งครับเข้าไปใช้หมัดจ้วงไปที่คุณสังสุวรรณครับจนเกิดการวาทศิลป์แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนมีคนต้องมาห้ามเอาไว้จะเป็นอย่างไรดูเดือดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
คิดเห็นยังไงครับกับเปิ้ลบางบัวทองนี่ครับ
ก็ถ้าเปิ้ลบางบัวทองนี่ผมรู้จักเขาดีมากเลยเพราะว่า
เขาหมาใช่ไหมครับเขาหมา
เขาหมาอยู่หน้าเซเว่นเลยหน้าเซเว่นหมานี่
นี่ต้องร้องเรียนเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ก็ต้องร้องเรียนครับหมาได้ยังไงเสียหาย
แล้ว ทำไมถึงคิดว่าเขาปัญญาอ่อนเพราะอะไรครับ
พี่น้อง ก็มันปัญญาอ่อนไม่งั้นมันจะกล้าหมาเหรอใช่ไหมหมาหน้าเซเว่นนี่ผมไม่เห็นกับตาผมต้องร้องเรียนเอาผิดกับมันให้ได้ไอ้เปิ้ลบางบัวทอง
และเขาไม่ติงตองจริงไหมครับ
หมา ติงตองปัญญาอ่อนเลยไอ้คนเนี้ยมันหมาหน้าเซเว่น
ถือว่าดุเดือดเผ็ดมันจริงๆในโลกโซเชียลนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนนั่นก็คือบุรพาบ็อกครับกล่องกระดาษกล่องขนมเกรดพรีเมียมราคาถูกและที่ลืมไม่ได้ครับไปแถวบางแสนหาดวอนนี่ต้องพักกันให้ได้ที่ BBG Seaside ครับที่พักสะอาดสวยแล้วก็อยู่ติดทะเลเลยนะครับสามารถมองเห็นทะเลได้เลยและก็มีบรรยากาศที่สบายๆสามารถไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้ที่ BBG Seaside นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับวันนี้อุตส่าห์ให้เกียรติกับรายการโหนกะแฉของเรามาบอกเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ต้องขอบคุณคุณสังสุวรรณนะครับแล้วก็คุณแนนซี่
ค่ะ
พร้อมด้วยทสประจำตัวของคุณสังสุวรรณด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณคุณเข่งบิ๊กโจ๊กและคุณสายันบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับเมื่อกี้ดูคลิปวิดีโอเป็นไงฮะ
โอ้นี่ถ้าไม่มีคนห้ามผมต่อยมันร่วงจริงนะ
โดนอย่างนี้เพราะว่าคุณไปด่าคนนู้นไปฟ้องคนนี้ไปร้องคนนั้นเขาเลยโมโหที่สำคัญคุณไปร้องเกี่ยวกับตัวเขาเลยวันนั้นน่ะเขาถึงไปดักคุณที่คุณให้สัมภาษณ์ข่าวเลยคนนี้คือ
คนนี้ก็
น้องแนนซี่เป็น
น้องแนนซี่เป็นผู้จัดการส่วนตัว
หรือเป็นลูกสาวเรา
ใช่ค่ะ
เป็นลูกสาวก็ได้
เนี่ยทุก
ค่ะ
เป็นพนักงานก็ได้
ได้หมด เมื่อคืนก็ได้
เดี๋ยวได้อุ๊ยได้อะไรครับ
ไปส่งถึงบ้าน
อ๋อท่านรู้คือใครฮะ
ทสครับทส
ทสแปลว่าทาสี
ทาสีบ้านใครอะครับ ผมเป็นทสของคุณสังครับคอย
ทหารคนสนิท
เป็นกาดเป็นกาด
เขาเรียกคนสนิท
ครับเป็นกาด
ค่ะ
หรือเป็นบริการดต้องขอแนะนำคุณเข่งบิ๊กโจ๊ก
ครับเป็นการกาด
ครับ
และนี่ก็คือคุณ
สายันครับ
อ๋อหรือเรียกสายันบิ๊กโจ๊ก
สายันบิ๊กโจ๊ก
หรือไอ้เปิ้ลบางบัวทองหมาเนี่ย
ผมก็พูดอย่างเงี้ย
คุณเจอเขาครั้งแรกที่ไหนฮะ
จริงๆแล้วผมก็ไปเล่นเป็นแสดงตลกอยู่ที่วัดเล่งเน่ยี่วัดจีนแถวบางบัวทองผมก็ทำการแสดงอยู่บนหน้าเวทีน้องนี่เขานั่งอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยผมก็เรียกขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อ
ก็เอาเขาขึ้นมาเล่นด้วย
มันก็วิ่งขึ้นมาเลยนะมันก็เล่นเล่นแล้วก็เราก็ตามลูกมุกสดเลย
ครับ
ทำแล้ววันนั้นฮามากพอเล่นตลกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บต่างคนต่างจะกลับบ้านแล้วมีน้องอยู่คนหนึ่งเขามาขอเบอร์ผมอยากจะฝากน้องนี่ไปแสดงด้วย
โอ้นั่นเป็นที่มาของการได้เจอคุณสายัน
เป็นที่มา ผมก็ติดต่อให้ผมกับเขาเนี่ยไปเจอแม่เขา
ได้เจอกันไปเจอแม่เขาแล้วก็ขอตัวจากแม่เขามาแสดงตลกเมื่อก่อนนี้เขาชื่อนี้นะสายันเหรอ
ครับ จริงๆชื่อเดิมว่าชื่อเปิ้ลแล้วเขาอยู่บางบัวทองเขาเรียกว่าเปิ้ลบางบัวทอง
โอ้ยมีฉายาด้วย
อ๋อเป็นฉายาเขา
ที่บางบัวทองไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขา
ใช่
ใช่
โอ้
อ๋อ
เพราะ
ถ้า
คนดังคน
หมาจนลือลั่น
เขากินอาหารน้ำไม่กินอาหารเม็ดครับ
กินอาหารน้ำหนึ่งเม็ดลูก
ห้าไม่
เดี๋ยวใจเย็นเขาจะไปว่าเขาเนี่ยคุณอาจจะ
ครับผม
อ่า
โดนไปบูลลี่เขาได้นะฮะสรุปแล้วคุณก็เลยกลายเป็นว่ามาอยู่กับคุณเข่งบิ๊กโจ๊ก
12 ปีแล้ว
และชื่อสายันเนี่ยใครตั้งให้เขาวะนะฮะ
จริงๆก็ชื่อเปิ้ลบางบัวทองอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็ตอนนี้เขาเป็นนักแสดงใครมาเจอก็สายันสายันเขาก็อยากเป็นสายันไปเลย
สายันที่พูดนี่คือสายันดอกสะเดาถูกไหมฮะ
ไอดอลเขาเลยนะ
โอ
ครั้บทำหน้าสายันให้ก็ดูหน่อย
เฮ้
และเคยเจอไหมไม่เคยเจอกันแต่รู้จักเขา
ยังไม่เคยเจอกันแต่รู้จักก็คือเห็นใน YouTube ตามคลิปต่างๆครับ
คุณสายันดอกสะเดาเนี่ยเขาจะสนิทกันมากกับคุณสังเลย
อ่
ครับ
เพราะว่าคุณสังเนี่ยเคยอยู่กับคณะ
า
โอ้โหอยู่กันมานาน
เป็นคนเอาสายันไปเล่นอยู่กับเดอดอกสะเดา
นี่เขารู้จัก
โอ้
ว่าจะเอาคนนี้ไปนั่นแหละแต่เห็นมันหมาแล้วก็เลยไม่เอา
แล้วคุณรู้ข่าวได้ว่าเขาเป็นคนว่าเขาไปมีอะไรกับหมาสุนัขอ่ะ
กำลังจะไปติดต่อว่าไปอยู่กับสายันไหมอะไรอย่างเงี้ยไปถึงเซเว่นบางบัวทองมันจะมีไก่5 ดาวอยู่เห็นไอ้นี่กำลัง หมาอยู่
ท่าไหนท่าไหนฮะตามท่าไหน
ไหนไหนลองเป็นหมาดูดิ
คนเดียวพอทำคนเดียวพอ
มันจะไม่เหมือนไงมันครอบอย่างนี้เลยเด้า
อ๋อ เหมือนเลยอะ
อย่างนั้นเลยเหรอใช่ไหมฮะ
ดีลูกตบปากดีก่อนก่อนก่อน
น่าเห็นไหมจำนนด้วยหลักฐานเขาเลยไม่ชอบเรียกเปิ้ลบางบัวทองไง
เพราะจะรู้ว่าเป็นคนชอบ
หมาหน้าเซเว่น
แล้วทำไมเห็นแล้วทำไมไม่ห้าม
ก็ห้ามได้ไงก็รอคิวกับมันอยู่
อ๋อรอคิวว่าจะไปแทงสนุกกัน
ใช่
เขาไปแสดงตลกกับคุณด้วยทุกวัน
ไปทุกวัน
คุณให้ตังค์เขาไหม
ให้ครับทำงานครั้งแรกนะ
ครับ
ผมก็จะไปรับกับแม่เขาก่อน ไปรับมาปุ๊บก็ไปทำงานเสร็จปุ๊บก็มาส่ง ก็ให้เงินแม่ไปพี่เข่งเอาสายยางไปเลี้ยงแบบพี่เด๋อเลยได้ไหมถ้าเกิดแม่ให้ผมก็เอา
ก็เลยสรุปว่าคุณก็เอามาอยู่กับคุณเลย
เอามาอยู่ด้วยเลย
แล้วก็เวลาได้เงินมาก็จะเป็นคนเก็บให้
เก็บให้เขา
ให้ใช้ต่างหากคุณให้เขาว่าวันเท่าไหร่อะแน่ๆเลย
ครับเขาจะจ่าย ที่แน่ๆเลยก็วัน200 บาท
แล้วงานนี้รับมาครั้งหนึ่งงานหนึ่งงานครั้งนึงรับมาครั้งเท่าไหร่ประมาณ
ก็แล้วแต่งานอย่างเมื่อวานนี้ก็ไปงานที่งานกฐินที่แถวนครสวรรค์ก็ได้มา10,000 กว่าบาท
ก็ให้เขา 200
ก็ไปกัน4 คน นะและส่วนหนึ่งผมก็จะหยอดกระปุกเพราะตอนนี้เขาอยากจะได้สร้อยจะให้เงินส่วนตัวเนี่ยใส่กระปุกเอาไว้
เพื่อมาซื้อสร้อยสร้างฐานะให้เขาดีขึ้นโอ
ครับครับเบาๆเบานิดนึงเบานิดนึงฮะ
้
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวลอกครับ
ไปซื้อที่ไหนมา
จะได้ทองไง
ร้านทองที่ร้านทอง
ร้านทอง
โชว์ให้ดู
ไอ้ร้านทองกระไหล่การช่างนั่นไม่ใช่นะฮะร้านนั้นเป็นร้าน
ทองไม่เกี่ยวไม่ได้
ไม่เกี่ยวกัน
มอเตอร์ไซค์นะ
ไม่ได้ไม่เอา
แล้วเขาเนี่ยรู้ไหมครับว่าเงินเนี่ยใช้ยังไงซื้ออะไรทอนเท่าไหร่เขารู้จักไหมอยากจะรู้ตรงนี้
อ่า
เงินเนี่ยเขาใช้เป็น
แบงค์500แบงค์พันรู้หมดเลยเหรอ
รู้แต่ว่าทอนไม่ถูกแต่ซื้อของได้หมด
นี่คือแบงค์อะไรครับแบงค์อะไร
นี่แบงค์อะไรลูกพูดดังๆ
แบงค์50
แบงค์
นี่เห็น
นี่ไง
50นะฮะ
ไหมเป๊ะเลย
คุณได้กำไรแล้ว
สบายแล้ว
50 แน่แล้ว
นะฮะ
นี่แบงค์อะไรครับ
200
แบงค์
นี่
อันนี้คุณ
แบงค์
200 ขาดทุน
ขาดทุน
200
หน่อย
ถ้าคุณบอกว่าถ้าเขาบอกว่าฝากไว้200ก่อนคุณขาดทุนแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้
เคยเจอ
ถ้าเมื่อกี้คุณบอกว่าฝากไว้50คุณก็ได้กำไร
ได้ครับ
50ถูกไหม
ฮะ
คุณถือว่าคุณเก่งนะคุณมีความรู้
เก่งมากเก่งมาก
ใช่
อ่ะอันนี้คือแบงค์อะไรครับ
แบงค์อะไรลูก
แบงค์ยี่
แบงค์ยี่
นี่ เป็นไงเป๊ะเลย
คุณได้กำไร
ถูกแล้ว
80สมมติเขาได้รางวัลมาเท่านี้นี่คือแบงค์อะไรครับ
แบงค์อะไรลูก
แบงค์200
แบงค์
นี่
แบงค์ 200แล้วเขาฝากคุณไว้
200 ผมก็อยู่ที่ผม200
ครับคุณก็ได้กำไรเท่าไหร่
800
800
เฮ้ยเราไปหาคนอย่างนี้มาเลี้ยงมั้ยเนี่ยไหม ผมว่าได้กำไรดีเลยอะ
ก็คนปัญญาอ่อนก็ยังว่า
แต่จริงๆแล้วความเป็นอยู่ที่ความซื่อสัตย์ของคุณเข่งเขาดูแลมา
ครับ ฮะ ครับ
เขาได้บุญ
จน
ครับ
ได้กุศลด้วย
ได้บุญได้กุศลด้วยได้ข่าวมาจากทีมงานเราไปที่วัดไร่ขิงเขาอยู่บ้านพี่เข่งอยู่แถวนั้น
ฮะ ครับ ครับ
กินนอนด้วยกันเลย
ด้วยกัน
ไม่ใช่ว่าเขานอนอยู่ข้างบน
ครับ
ให้นี่มานอนใต้ถุนในคอกหมูนะไม่ใช่
โอ้ ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือนอนกินนอนด้วยกัน
แล้ว ทำอะไรอยู่ที่ไร่ขิง
ก็ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
เขาไปรับก๋วยเตี๋ยวนี่เขา
ครับแล้วนี่ก็เป็นแคชเชียร์
เป็นที่ร้านประกาศทุนทุกวัน
ก็เอาเป็นแคชเชียร์คิดตังค์
ตอนนี้เขาอยู่แผนกประชาสัมพันธ์ไงใครไปก็ดูแลกินฟรีกินได้ตลกเนี่ยไปกินฟรีนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
คนท้องหรือคนที่แก่
พิการ
โอ
พิการกินฟ้รี
เห็นมีข้าวขาหมูด้วยใช่ไหม
ครับ ข้าวขาหมูด้วย
โอ
โอ้โห
หมูร้องไงลูกหมู
้
นะฮะ
โอ้หมูร้องฮู้
แล้วหมาร้องไงหมา
บอกไม่น่าล่ะผมไปไร่ขิงไม่มีหมาถูกรถชนตายเลยครับ
ไม่มีครับ
ใช้อะไรทำน้ำซุปอะ
ใช้กะโหลกหมาครับผม
ดีมากหวานดีจังเลยผมซื้อมากินว่ามันหวาน
ก็ใช้ซุปหมูนะครับผมพี่โบ
ไอ้เปิ้ลเป็นคนปรุง
ไอ้เป็นคนปรุงเลยคอยเคี่ยวคอยจับเวลาทุกอย่าง ส่วนผสมที่ของเขา
ร้านไปทางไหนคะร้าน
ไปทางไหนอธิบายทางเขาหน่อย
เจอป้าย
เจอป้ายเขียนว่า
ซอยเข้าไปเลย
เจอซอยไหนเข้าเลย
เจออ๋อ
อยู่ที่ไหนลูก
ง่ายยัง
ซอยไม่มีธุระ
อ๋อมีป้ายถั่วและด้วย
อ๋อคุณตอนแรกเข้าไปขายยาสีฟันไว้ตรงนั้นด้วย
ฝากยาสีฟันไว้เพราะถั่วและเขามีอะไรอยู่ตรงนี้ลูก
ฮะฝอยๆมีฝอยๆอยู่ตรงนี้ฝอยๆครับผม
ฝอยฝอยฝอยเอายาว
อันนี้เป็นอะไรครับเป็นอะไร
เรียกว่า
เป็นฝอยผีแบบผีตัวยาวแน่ากลัว
มันออกเป็นสีๆไงฮะ
ถามอย่างอื่นดีกว่าเขารู้จักคุณสังไหมฮะ
เป็นไรพี่
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
เนี่ยอะไรเรื่องไหน
ยุงกัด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 เป่า
แล้วจังหวะนี้ด้วยพอลงแล้วไม่ถาม
โอเคโอเคโอเค
ด้วยมีตกมุก
คุณรู้จักคุณสังไหม
รู้จักพี่สังไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็น
เขาอยู่กับคุณสายันดอกสะเดาไงเขาเคยอยู่เล่นตลกด้วยกัน
จะทุบไฟก่อน
เดี๋ยวช็อตไฟ
อันนี้ตกลงใครบ้าเขาบ้าอะไรไม่
บ้าคนดีอ่ะ
นี่พี่สังอะพี่สังที่เขาหัวก็สวยๆหัวเขาอะ
สวย
หน้าเขาหล่อนะ
หน้าเหมือนเสียหน้าเหมือนเสียและอันนี้เขามากับนี่ครับเขามากับแนนซี่ลูกสาวเขายังโสดอยู่หาแฟนอยู่
ไอ้บ๊อบบี้เอา
เนี่ยเอาไหมเนี่ยให้เอาไหม
เอาไหม
พี่เอา
เอาแต่คุณ
จะก่อนคุยยิ่งก่อนครับ
คุย
พี่เอาเอง
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
รักจริงเปล่า
ได้จริง
ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหม
เอาเพลงได้ใช่ไหม
เอาหวานหวานเลยสักเพลง
เอาหวานหวานเดียว
เขาร้องได้เหรอเขาร้องได้เหรอ
เอาลูกทุ่งสตริงหรือเพลงสากล
เอาแล้วแต่ถนัดเลยอ่ะ
หรือจะเอาเพลงจีนก็ได้
โอ้โหเพลงจีนดีกว่า
เพลงอะไร
เทียนพวงเวียงเขียวหอยยาไทยหูซี ไทยซีวีไป
เดี๋ยวใครให้เขาร้องเนี่ยใคร
มันจีนตอนไหนฮะ
จีนตอนใต้ฮะเป็นจีนฮกเกี้ยนเพลงนี้
หรือจะเอาสากล
สากล
สากลเพลงฝรั่งไหม
จัดมา
เพลงฝรั่งลูก
ให้สวยวันนี้สวยวันให้สวยวีว่า
เนี่ยเขาจะร้องหน้าร้านข้าวขาหมูทุกวัน
มันเพลงเดียวกับเพลงจีน
เนื้อเดียวกับจีนเมื่อกี้นี่เลย มันทำนองเดียวกันเลย
คนเรารูปแบบกันนะอันนี้สากลกับจีน
คนละภาษา
พอ
เสียงคน
พอก่อนนะพออย่าเพิ่งร้องเยอะอย่าเพิ่งร้องเยอะ
เอาแบบรถเพลงคู่ไหมคู่กับสังไหม
เฮ้ย
ร้องได้ไหม
ได้ไหมคะ
ส่งแบบสำเนียงจีนได้ไหม
หลงปัง
ก็เรา
มา
หวังสีเช้า
เจ้าสีสีสีเช้า
เดี๋ยวผิดตั้งแต่มึงนั่นแหละ
มันเลย
หลงปังเนี่ยหลงเหล่ามันเลยโทโทกงซุยเว่งปักเยาร้องอย่างงี้ คนติงต้อง
ไม่เอาไม่เอานี่เสียงดังนะ
โอ้นี่ จีน
อันนี้อะไร
ฮ่าฮ่าฟังดิมึงฟังดิ
เขาเรียก
ฮ่าฮ่า
อะไร
ฮ่า ฮ่า ติงต้อง
อุ้ย
ไม่เอา
เดี๋ยวถามว่าทำไมว่าเราถึงเรียกเขาติงต้องไม่ได้เพราะอะไร
เขาคนดีอ่ะ
ฮะ
ใครปัญญาอ่อนยกมือขึ้น
กูไม่ไป
กูไม่ไป
เขาไม่ไปโรงพยาบาล ยกมือขึ้น
มัน
ใครปัญญาอ่อนยกมือขึ้น
ไอ้แต่ไม่พูดอ่ะนั่งเสียงทำไมอ่ะ
นั่งเฉยทำไม
ทำไมเวลาให้พูดทำไมไม่พูดมาสัง
ไม่พูดอ่ะพี่
ไม่พูดอ่ะ
อยากจะรู้อีกเรื่องราวนึงครับว่าทำไมเวลาไปทำงานต่างๆครับเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆคุณไปเจอกันสองคนทีไรต้องมีเรื่องทะเลาะกันเพราะอะไร
น้องสายยาหรือน้องเปิ้ลเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักนะถ้าเกิดใครไม่ไปแย่อะไรเขาอย่างพี่สังเนี่ยเจอกันต้องแย่ต้องอายุตลอดแล้วเจอก็เลยการเก็บกดว่าไอ้นี่มันคือโจทย์กูต้องแกล้งกูเลย
คือคนที่เขาไม่ชอบเพราะคนประเภทนี้นะบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าถ้าเกิดเขารักใครเนี่ยเขาจะรักมากเลยนะเขาจะรักจะอยากจะเล่นด้วยแต่ถ้าว่าเขาเกลียดเขาจะไม่มองหน้าเลย
ไม่มองหน้าเลย
แต่คุณ
เขาจะไม่คุย
ผมชอบเขาอย่างหนึ่งนะ
ไม่
หลังจากเราแสดงอะไรไปปั๊บนะพอจบการแสดงปั๊บเขาจะวิ่งมาไหว้ขอโทษเลยนะ
มีมารยาท
ปัญญาอ่อนเป็นบางช่วง
อย่างเงี้ย
เป็นบางช่วงผมบอกว่าเป็นบางช่วง
ทุกอย่างมันต้องมีการสั่งสอนและอบรม
เขาก็เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมด้วยสามารถสวดมนต์ได้นะอยากให้ท่องให้ฟังได้ไหมฮะ
เอาบทไหนฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้เงียบ
โอเคขอให้เงียบ
กล้อง
อาจารย์ว่าโตเราไม่จะโตจะรู้ว่าจะสะข้าวยโมจะสักโยว่าโตเราโมจะสะโมจะสะ
ไอ้เปิ้ลบางบัวทอง
เดี๋ยว
ไอ้เปิ้ลบางบัวทอง
เดี๋ยวผีอะไรเข้าเนี่ย
ผีหมาหน้าเซเว่นนี่แหละมันกูตายไอ้เปิ้ลบางบัวทอง กูไม่รู้กู
เขามีแฟนไหมเคยมีแฟนไหม
คนใบ้มาชอบเลยนะ
เป็นผู้หญิงจริงๆเลย
ผู้หญิงจริงๆเลยมาเฝ้าที่ร้านเลยนะร้องเพลงเขาฟังด้วย
คนใบ้เนี่ยมาร้องเพลงเขาฟัง
ไม่ใช่ไอ้นี่ร้องเพลงให้คนใบ้ฟัง
แล้ว
คนใบ้ไม่รู้เรื่อง
คนใบ้หูไม่ดีอยู่แล้ว
คนใบ้มันพูดไง
คนใบ้พูดไง แล้วเรามีอะไรคนใบ้ไหมโอ้ฉันหิวข้าวให้ข้าวที่กินได้ไหมฉันปวดหัวอะไรเงี้ยเหรอแล้วคนใบ้เบียวสายันหลังบ้าน มีไหม
พูดเลย
อ๋อชวนไปเล่นไพ่อ๋อ
อ๋อ ว้าว
เฮ้ย ฝนตกแดดออกนกกระจอก
เข้าหลัง
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้ง
เขา
ขี่ช้างจับ
ขามึงเด็ก
จับขามึงดิน้ำมาปลากิน
กินมด
น้ำลดมดกิน
รับตก
ลาดน้ำตก
ทำเสียงสัตว์ได้
ได้เหมือนมากด้านนี้จะเป็นหมา
อ๋อเป็นหมา
ด้านนี้เป็นแมว
ลองเป็นหมาลองเป็นหมา
ใกล้ใกล้แมว
แมว อะไรฝั่งนี้แมวฝั่งนี้หมา เป็นแมวไม่ได้มันได้เป็นหมา
เราขืนมากมาก
ทำเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวดูลิ้นดิ
นี่เลียเลียหน่อยเลีย ซาดิสนะจ๊ะพี่ซาดิส ไอ้เนี่ย เช็ดแขนด้วย
ขอกัดเธอนะจ๊ะ
พบกับความขบขันและความสนุกเฮฮาความบันเทิงเต็มรูปแบบและครบวงจร
ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่ารายการตลกนะคะได้ที่ทางช่อง Rightcomedy นะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะลืมไป Subscribe ด้วยนะจ๊ะ